สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องปิ่นพาทัวร์นะคะ ปิ่นพาทัวร์จะพามาทำบุญที่วัดศาลาลอยนะคะ วัดศาลาลอยจะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วเราก็หาที่จอดรถได้แล้วนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็เห็นเต็นท์ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นเต็นท์อะไรนะคะ แล้วเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ก็มีน้องวัวอยู่2ตัวนะคะ ก็เป็นจุดที่ทำบุญอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจุดไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็มีคนมาทำบุญเรื่อยๆนะคะ มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ มาไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ น้องจะได้เป็นอิสระเร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่นะคะ รถเยอะแยะเลยค่ะ วันหยุดนะคะ คนก็มาทำบุญกันเยอะเลยค่ะ หลังจากที่เราทำบุญจุดนี้เสร็จนะคะ เราก็จะเดินไปด้านในนะคะ ไปชมจุดต่างๆต่อไปค่ะ วัดศาลาลอยยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเราจะเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันค่ะ ค่ะระหว่างทางที่เดินมานะคะ เราก็พบที่บรรจุอัฐิของคุณแม่ย่าโมนะคะ หรือท้าวสุรนารีนะคะ เราก็ไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูจุดทำบุญด้านหน้าอีกค่ะ เขาก็จัดตกแต่งสวยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่สักการะคุณแม่ย่าโมของเรานะคะ หรือท่านท้าวสุรนารีของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวจะมาจุดธูปไหว้ และเราก็กำลังมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ชุดละ 20 บาทนะคะ ก็จะมีดอกไม้ มีธูปมีเทียนนะคะ แล้วก็มีแผ่นทองนะคะ แล้วเราก็มาจุดธูปจุดเทียนนะคะ เพื่อที่จะมาสักการะคุณแม่ย่าโมของเรานะคะ ก็จะมีคาถาให้เราท่องสวดมนต์ตามนะคะ สาธุ สำหรับบางคนนะคะ ที่มาขอพรแม่ย่าโมและสมปรารถนานะคะ ก็จะมีการแก้บนด้วยเพลงโคราชให้แม่ย่าโมฟังนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่ขอพรแล้วได้ดังสมปรารถนานะคะ ก็จะมาจ้างเพลงโคราชให้แม่ย่าโมฟังนะคะเผอิญวันนั้นไปก็มีคนมาจ้างพอดีค่ะ เราก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ เดินเยื้องจากเพลงโคราชมานิดนึงก็จะเป็นองค์ปู่นาคราชนะคะสำหรับใครที่อยากมาไหว้องค์ปู่นะคะ ก็เดินมาไหว้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จุดบริเวณที่เราเดินผ่านมาแล้วนะคะ จะถ่ายวนให้ดูรอบๆค่ะ นี่นะคะเขาจัดตกแต่งดีเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะทำบุญนะคะ พ่อทองคำหรืออีกชื่อหนึ่งของท่านนะคะ ก็คือเจ้าพญามหิสราธิบดีนะคะ ส่วนประตูที่อยู่ด้านหลังองค์ท่านนะคะ ก็จะเป็นประตูที่เข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะคะ แล้วเราก็ได้เข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาไหว้พระองค์ใหญ่ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดบูชาหลวงปู่ทวดและบูชาไอ้ไข่นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดบูชาผ้าไตรประจำวันเกิดนะคะ สะเดาะเคราะห์เสริมดวงค่ะ ชุดละ 199 บาท ค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดบริจาคโลงศพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนชื่อกันนะคะ ใบใหญ่1ใบใบเล็ก1ใบค่ะ ใบใหญ่เราก็จุดไฟเผาทิ้งเลยนะคะ ส่วนใบเล็กเราก็เอาโยนไว้ในโลงค่ะ ค่ะก็จะมีหลายจุดเลยนะคะ ที่ทำบุญแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะมีจุดปล่อยนกปล่อยปลาจุด บูชากระเบื้อง แล้วก็ใส่บาตร108แล้วก็ทำสังฆทานนะคะ ก็คือมาที่วัดศาลาลอยที่เดียวนะคะ ก็คือได้ทำบุญครบทุกอย่างเลยค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ